คุณก้องไอไอ
ครับ
ไอห้าบาทไอชดเชยดีเซลที่อยู่ๆท่านอาคมก็ไม่รู้กินยาผิดเปล่า ออกมาประกาศยกเลิก กฎกระทรวงฉบับที่สามสิบสี่อ่ะ แล้วมันจะมีผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมอ่ะที่เขาจะไม่อุ้มดีเซลห้าบาทเนี่ย เมื่อวานนี้ก็คุยกันวงเล็กๆนะครับเขาบอกไม่ไม่น่ากังวลไม่น่าห่วง เขาบอกราคาคงจะไม่พรวดพราดขึ้นไปแต่ว่า ยังไงเราเราก็อดไม่ได้ตกลงมันมันเป็นเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ใช่ครับ คือคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับคือคือไอ้มาตรการยกเว้นภาษีสัมปทานมิตของตัวดีเซลเนี่ยมันมาสมัยปลายปีที่แล้วช่วง crude oil ขึ้นไปร้อยกว่าเหรียญจำได้ไหมครับ ซึ่ง เราก็เลยมีการออกมาขอให้ทางภาครัฐเนี่ย ดึงราคาดีเซลไว้ไม่ให้เกินเดิมมันตึง ceiling ไว้สามสิบบาทต่อลิตรก็เปลี่ยนมาเป็นสามสิบห้าบาทต่อลิตรเพราะฉะนั้น ก็เป็นที่มาให้เขายกเว้นการเก็บ ไอ้ตัวสัมปทานมิตห้าบาทเนี่ยนะครับ อ่าก็ยอมเสียรายได้ไปเดือนหนึ่งก็หลายพันล้าน ทีนี้ เอ่อทีนี้นาการณวันนี้เนี่ยราคา crude oil มันลงมาตามภาวะ slow down ของเศรษฐกิจโลกนะครับ ราคา crude oil อยู่เจ็ดสิบเหรียญ อ่าต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ตัว น้ำมันดีเซลวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยโครงสร้างแม้กระทั่งจะมี เอ่อของทุนน้ำมันด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับห้าบาทสี่สิบสตางค์เข้าไปด้วยเนี่ย ก็ยังอยู่ที่สามสิบสองบาท เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลก็ต้องหารายได้ ส่วนที่ขายไปจากสัมปทานมิตกลับมานะครับเขาเสียไปแสนกว่าล้านสะสมมาจาก ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ เขาก็เลยยกเลิกมาตรการ การการ ยกเว้น การจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตห้าบาทต่อลิตรของดีเซลแต่ถ้าฟังข่าวอย่างละเอียดเนี่ย เมื่อวานท่านอาคมก็บอกเองว่ายังมีเวลาตั้งสองเดือนหมายถึงว่ากว่าจะถึงดีเดย์ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ สามารถที่จะทบทวนมาตรการ บางเรื่องได้ สอง ผมจำไม่ได้ว่าเป็นกระทรวงพลังงานหรือใครเนี่ย คนที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลกองทุนน้ำมันนะครับ เขามีกองทุนน้ำมันห้าบาทสี่สิบอยู่ในนี้ด้วยนะครับเขาก็บอกว่าเขาพร้อมจะดึงราคาสามสิบสองบาทโดยที่ ไม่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 นำส่งเข้ากองทุนเต็มไม่เต็มหน่วยห้าบาทครับ
กองทุนน้ำมันตอนนี้ติดลบอยู่ใช่ไหมครับ
นั่นคือ
ติดลบอยู่อยู่เจ็ดหมื่นกว่ามั้งฮะ
เออ
ถ้าจำไม่ผิด
เจ็ดหมื่นกว่าล้าน
ครับเจ็ดหมื่นกว่าล้าน
ซึ่งมันก็เป็นหนี้
แต่ว่า ไม่แต่ว่าจาก forecast อะพี่ตอนนี้เนื่องจากว่าราคาน้ำมันโลกมันลงนะฮะ
อืม
เขาก็เริ่ม recovery กลับมา อ่า recover กลับมาตัวเลขเขา อีกสองเดือนผมไม่แน่ใจตัวเลขที่เป็นอย่างนี้ครับพี่คือคือ
คือคือคืองี้คุณก้องประเด็นผมนิดเดียวเขาคิดอะไรอ่ะถ้าเขาถึงมาประกาศยกเลิกตอนเนี้ยเขาคิดอะไรของเขาอ่ะมันเป็นเกมการเมืองเหรอฮะหรืออะไรหรือ
คือคือคือไอ้เรื่องนี้ผมผมขออนุญาต
อะไรผมงง อืม
ขออนุญาตเอ่อเดี๋ยวกลับมาตอบตรงนี้พี่ใหญ่กลับมาตรงนี้ก่อนคือผมผมงี้ครับเมื่อวานทางสื่อก็มาสัมภาษณ์ผม เอ่อผมก็ให้คำตอบไปว่าจริงๆแล้ว การจะเก็บสัมปทานมิตเนี่ยเอ่อเพื่อจะ เอ่อยกเลิกที่ยกเว้นไปห้าบาทเนี่ยก็สามารถ พิจารณาเป็นขั้นบันไดได้ก็คือยังไงก็ต้องตรึงเพดานราคาดีเซลเนี่ยไม่ให้เกินสามสิบห้าบาท นะครับอ่าอันที่สองเนี่ยก็อาจจะ เอ่อเก็บแทนที่เก็บห้าบาทเต็มก็จะเก็บ อ่าสามบาทอะไรเงี้ยครับเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยก็คือมันมีวิธีการเล่นเยอะแยะแต่ว่า ขั้นตอนการทำงานของรัฐบาลเนี่ยเขาคงทำเป็น step step นะฮะคือให้คลังประกาศมาก่อนว่า ขอขอยกเลิกแล้วเดี๋ยวทางพลังงานก็ไปหารือต่อกับคลังนะครับว่าจะเดินหน้ากันยังไง เอ่อ ส่วนส่วนประเด็นที่จะเป็นปัญหา
คือคือถ้าพูดอย่างคุณก้องเนี่ยถ้าพูดอย่างคุณก้องพูดเนี่ยประชาชนเข้าใจ เข้าใจง่ายเลยนะเข้าใจง่ายแล้วก็แล้วก็โอเคเห็นด้วยนะมันเป็นต้องเป็นไปตามกลไกของของตลาดแต่มาประกาศแบบนี้แล้วบอกโยนให้คณะกรรมการไอ้กองกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปพิจารณาต่อเนี่ยเฮ้ยพูดอย่างนี้มันแบบมันตลกตลกอ่ะคุณคุณกำลังคิดอะไรของคุณ
ไม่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  คือคืองี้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 คือข่าวมันนำไม่พร้อมกันไงนี่คือปัญหาของรัฐบาล
อืมอืมอืมใช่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 
จากจากจากรัฐบาลรัฐบาลลุงคุณลุงนะฮะคือคือการสื่อสารเนี่ยเขาไม่เก่งคือจริงๆถ้าเขาทำการบ้านเป็นเนี่ยเขาไม่ให้เกิด panic ในการ discredit อะไรเขาเนี่ยเขาควรจะ พูดเลยว่าคลังเสนอมาแบบนี้ส่วนพลังงานก็มีมาตรการแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ก็สุดท้ายก็คือยังทำให้ราคาดีเซลเนี่ยไม่ไม่เกินสามสิบห้าบาท อะไรก็ว่ากันไปถ้าพูดแบบเป็น systematic อย่างนี้เนี่ยนั่นคือรัฐบาลแบบมืออาชีพเลยฮะ คำถามคือ รัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนจะเป็นการเมืองหรือเปล่าผมไม่อยากเดาแต่ว่า เผือกร้อนอยู่ในมือเขานะก็เมื่อวานถึงได้มี เอ่อเห็นไหมฮะทั้ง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 ธนาคมก็โดนนะครับทั้ง เอ่อกระทรวงพลังงานก็โดนต้องตอบคำถามเยอะแยะนายกก็ก็ให้คำให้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 คำพูดว่า แกพูดแกพูดนิดนึงแกบอกว่า แกดูแลให้นะครับดูแลให้ผมคิดว่าเป็นวิธีการทำงานหรือการสื่อสารที่ไม่ลงตัวมากกว่าของรัฐบาลปัจจุบันนะครับ
คือโทษนะครับ คือเรื่องราคา น้ำมัน เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ราคาพลังงานนี่ถกเถียงกันเยอะมาก อันนี้ขอพูดนิดหนึ่งว่า รัฐก็เลยต้องเข้าไปแทรกแซงการแทรกแซงราคาเนี่ยผมพูดหลายทีแล้วมันทำให้เกิดผลเยอะแยะอย่างน้ำมันนี่ก็มีงานวิจัยนะคุณลดราคาน้ำมันบาทหนึ่งเศรษฐีมันได้ไปหกสิบสตางค์ นะฮะ ขณะที่คนจนสุดได้เจ็ดสตางค์ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแต่ มันเลยเป็นต้องแต่ การผันผวนนี่มันก็ทำให้เศรษฐกิจแย่ เพราะฉะนั้นเขาถึงมีกองทุนน้ำมันเนี่ยเพื่อที่จะ ช่วยลดความผันผวนแต่ไม่ใช่ช่วยประคองนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำเพื่อบางทีก็เป็นบวกบางทีก็เป็นลบส่วนภาษีสรรพสามิตเนี่ยเป็นภาษีหลักอันดับสี่ของรัฐบาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องคิดให้ดีว่า รัฐจะเอารายได้ชดเชยมาจากไหน ส่วนการที่คุณก้องบอกการคาดการณ์ราคาน้ำมันเนี่ย ก็ต้องระวังนะฮะ เพราะมันถึงต้องมีกองทุนน้ำมันเนี่ย เพราะในอดีตมันไม่เคยมีใครคาดการณ์ได้ถูกและยาวนานเลยครับ มันมีปัจจัยเยอะมาก